ที่หูฟังมาน่ะ
เออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา เหมือนกับเขากำลังคิดว่าตกลงไอ้นี่มันคนหรือผีอะไร
อะไรประมาณนั้นได้งงๆไงอะไรประมาณนั้นเช้าวันปีใหม่
เขาก็เลยชี้ชี้ไป
ใช่ครับ
ปลุกเขารับปีใหม่ไงแต่เช้า
ว่าแต่
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าโอเค วัน
มี guest ประหลาดๆอยู่ด้วยเสียง
ใช่ครับก็เป็นคนถือไฟให้ครับสองคน
ขอบคุณมากฮะ
ใช่ขอบคุณมากนะครับ
เย้ วันนี้เราพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้วปีใหม่
ใช่ครับอีกแล้วนะครับ เหมือนอารมณ์ว่ากลายเป็นธรรมเนียมของพวกเราสองคนแล้วนะว่าปีใหม่ต้องพาไปทั้งที่ก็ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แค่อยากจะหนีเที่ยวอุ้ย
ใช่ สวีทพง
ไม่ต้องมี ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์
ก็โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันตรงไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตรงไหนเนี่ย
ศูนย์อนุรักษ์อ่าวมหาชัยเป็นศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับเป็นศูนย์ที่ปลูกเพาะป่าชายเลนเพิ่มขึ้นไป
ครับ เขาเรียกว่าเพาะต้นโกงกางเพื่อเพิ่มจำนวนป่าชายเลน
ที่เห็นเป็นตอตออยู่ตรงนี้เนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยคือเป็นกิ่งกงกลางมาปักไว้เพื่อจะให้โตต่อไป
ครับผมไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นกิ่งไว้สำหรับทรมานทรกรรมแบบโยนศพลงไปแล้วให้ปักนะฮะไม่ใช่อย่าอย่า
ลงไป <laughs> อ่ะทีนี้มันก็ใกล้เวลาจะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวอธิบายกันนิดนึงว่าทำไมถึงต้องมีต้นโกงกางที่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ โอ้
อ๋อ
อืมใช่ทำไมครับ
เพราะจริงแถวนี้เนี่ยแต่เดิมจะเป็นจุดที่คนทำลายต้นโกงกางไปเยอะแล้วก็ทะเลเนี่ยก็กัดเซาะแผ่นดินเข้าไปจนลึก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 
อืม อืม อ๋อ อ๋อจริงครับจริงจริง
จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องใช้ ไม้ไผ่มาปักปักปักแล้วปลูกต้นโกงกางเพื่อจะรักษาดินโคลนที่เห็นด้านล่างเนี่ยครับ
คือเป็นการรักษาแผ่นดินเอาไว้ไม่ให้โดนกัดเซาะไปมากกว่านี้ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็เป็นการขยายแผ่นดินออกไปด้วยแต่ก็อาจจะใช้เวลาแบบหลายปีอยู่เหมือนกัน
อืม อืมเพราะนอกนอกจากนี้ก็นอกจากว่าแผ่นดินแล้วเนี่ยไอการปลูกต้นอ่าต้นโกงกางเนี่ยยังเป็นการเป็นเพิ่มแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำด้วยนะ
อืม โอ้
ใช่เช่น
อืม
คุณปลาเท้าอยู่
ปลาเท้าปลาตีนนั่นแหละขอบคุณมากแล้วก็เป็นพวกแบบพวกลูกหอยลูกกุ้งอะไรแบบนี้
โอ้
เออ
ลูกปลาต่างๆนะครับที่ต้องอาศัยป่าโกงกางเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยอนุบาลเบื้องต้นนะ
อืม
อ่าดูมีความรู้ไหมดูมีความรู้
ดูความรู้ดูความรู้รู้เฮ้ปรบมือ
ไอ้เหี้ย
<laughs> อ่ะโอเควันนี้พามาดูอากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นรอบนี้มันเย็นไว้อีกรอบเลยต้องใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่รอบรอบก่อนนี่โคตรร้อนเลยแบบไม่ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีแบบเขาเรียกนะความเย็นเข้ามาเลยนะปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วหนาว
หนาวเหรอ
หนาวที่เป็นทะเลหมอกไง
อ๋อเออ
ทะเลหมอกบนดอนหอยหลอดโอ้
โอ้พอดีมันผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะเราก็ปีปีหนึ่งมีอะไรเยอะแยะ
โห อืม
มันจำไม่ได้ก็งี้แหละคนมัน
มีอะไรเยอะแยะ
busy busy
มีอะไรแยะหรือไม่มีอะไรเยอะแยะ
ไม่ค่อยมีอะไร
<laughs>
ไม่มีอะไรบ่อยๆ
ปีนี้ไม่มีอะไร
ปีปีนี้มีอะไรดิไม่ใช่ไม่มีอะไร
โอ้โห โอเคโอเค
แต่ตอนนี้เราเจอ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
disaster อย่างหนึ่ง
ครับ
โอ้
คือ
คือ
ยุงเยอะมาก
ใช่ยุงเยอะมากก็เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าเนาะว่าเราจะทนกับยุงได้หรือไม่นะฮะ
ใช่
แล้วก็
โอเค ยังไงเดี๋ยว เราดูซีนพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่าใกล้ละ
อืม โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เฮ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นเนาะตามเวลาเป๊ะเลยว่ะ
แต่ว่าหน้ามึงมืด
นั่นน่ะสิ เหมือนกันเหมือนกัน
พระอาทิตย์ขึ้น ว้าว
ซึ่งเราจะไม่ถ่าย
เราจะไป
ก็ตอนนี้
ตอนนี้มันแสงจ้าไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไอ้นี่เขาเลยนะ ตัวรับแสงของกล้องแม่งพัง
อ่ะ โอเค ในเมื่อปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคร
สวัสดีปีใหม่คัรับ
บ เอ
เย้
ปีใหม่นี้ก็จะมีอะไรบ้าง
ก็ปีใหม่นะครับทางช่องเราก็ จะเขาเรียกอะไรนะมีอาจจะมีการดำเนินปรับปรุง vlog นิดนึง
เราจะทำเนื้อหาให้เข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม นิดนึงนะครับจากที่ไม่มีอะไรนิดนึงเราก็จะไม่มีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
เอาก็เพิ่มความเข้มข้นไงก็
เพิ่มความเข้มข้นของการไม่มีอะไร
ใช่ครับถูกต้อง
ถามผู้ชมบ้างไหมว่าอยากดูไม่มีอะไรหรือว่า
เอาก็อาจจะชอบก็ได้ใช่ไหมกินอาหารหมากดไลค์กระจายเลย
กินอาหารหมาเขาไลฟ์เพราะความอัปยศของเรา ไลฟ์เพราะความอนาถเก็ตไหม
<laughs> ไอ้ก็คนก็ชอบกันไม่ใช่เหรอวะทานอาหารหมา คนชอบคนดูอ่ะชอบแต่คนแดกอะไรไง
คนกินเนี่ยจะตายครับ อาหารแมวยังอยากให้พูดเลยยังกลิ่นคาวในคอนะถึงได้อยู่เลย
ไอ้ อาหารแมวกูยังโอเคกว่าเลยเว้ย
เออ กูพลาดเองอ่ะ
ของกูอ่ะ ยี่ห้อถูกอย่าไปคิดมากเลย
พลาดเองอ่ะหยิบหยิบมาก่อนเพราะยังไงก็ไม่ได้ใช้ต่อ
อ่าก็จริงอ่าเดี๋ยวเข้าเรื่อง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 
อ่ะ
โอเค นอกจากเนื้อหาที่จะมีความเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งก็คือ อะไรฮะ
เราจะเพิ่ม วาย
อ่าใช่
แต่ว่า
<laughs> ลืม
วายเนี่ยที่เราจะเพิ่มเนี่ย เราจะเป็นช่องแสดงความเกรียนล้วนๆเลยนะฮะ
ครับก็อืม
ส่วน ส่วนละไอ้ส่วนตัว channel เนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ครับ ก็ตัว channel เดี๋ยวก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ถ้าสำหรับคนที่ตามดูกันบ่อยๆ
เออ
แล้วก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ในปีนี้เนาะ ก็
ครับผม
ช่วงประมาณนั้นพวกเราก็จะพยายามออกไปเที่ยวกันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ
เออ
เพื่ออะไรอะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทยที่คุณเคยไปแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยไปก็แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวก็อาจจะมีเนื้อหาอื่นๆนะฮะแต่แล้วแต่คนจะมีสไตล์การนำเสนอตัวเนื้อหามากขึ้น
อืม อืม
ยังไงก็ติดตามกันได้
อืมใช่ครับ
วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนละ
ครับผม
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากเนื้อฝากตัวกับปีนี้ด้วยนะครับ
แวว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ